สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับหลักสิบบนนะครับเลขดับหลักสิบบนนะครับสูตรในการคำนวณนะครับผมร้อยครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สามร้อยครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สามย้ำอีกครั้งร้อยครั้งที่สองหน่วยครั้งที่สามนะครับสถิติย้อนหลัง สิบเจ็ด มกราคมหกสี่ สิบเจ็ด มกราคมหกสี่ เป็นสถิติย้อนหลังนะครับผมนะมาเริ่มกันเลยนะผมขออนุญาตเลื่อนกระดาษขึ้นไปนะครับผมนะมาดูว่าสูตรนี้หลุดงวดประจำวันที่อะไรเท่าไหร่และก็ หลุดกี่ครั้งหรือว่ายังไม่หลุดนะครับก็ขออนุญาตนะครับบางท่านอาจจะตาลายนะครับผมนะขออนุญาตเลยนะครับผมนะขออภัยด้วยนะครับ ก็ไปแล้วนะครับผมนะอ่ะ จะหลุดงวดวันที่เท่าไหร่หรือว่ายังไม่หลุดนะครับนะปีหกสี่หลุดนะหนึ่งครั้งนะครับผมหลุดหนึ่งครั้งงวดประจำวันที่หนึ่งตุลานะครับดับเจ็ดนะครับแต่มาเจ็ดนะครับอันนี้คือหลุดนะครับผมนะ ก็ ผ่านไปแล้วนะครับผมนะสิบหกพฤศจิกายนนะครับดับเจ็ดมาหกโอเคดับอยู่นะครับวันที่หนึ่งธันวาครับ หนึ่งธันวาก็จะได้แปดดับมาห้านะครับผมนะ สิบหกธันวาสองดับมาสามนะครับผมสามสิบธันวาสองดับมาหกอันนี้คือล่าสุดเลยนะครับดับเลขสองมาเลขหก สองดับอยู่นะครับสำหรับงวดนี้สิบเจ็ดมกราคมหกห้าได้เลขหกเป็นเลขดับหลักสิบบนหกเลขดับหลักสิบบนสูตรนี้นะครับปีหกสี่หลุดแค่หนึ่งครั้งงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาหกสี่นะครับอันนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ